นักเรียน วิชา ม สองทับอะไรครับมสองทับหนึ่งนะครับวันนี้เรามาเรียน วิชาสังคมศึกษาพุทธศาสนา วิชาพุทธศาสนาสังคมนะ วิชาพระวิชาสังคมพุทธศาสนาเนาะ วิชา สังคมพุทธศาสนานี้ มีเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของวิชาสังคม นักเรียนเรียนมา ได้เกือบสองเดือนแล้วนะอีกไม่กี่ไม่กี่วันก็จะครบ สองเดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาครึ่งเดือนนะ พฤษภามิถุนา เดือนครึ่งแล้วท่านผู้ชมเห็น บรรยากาศของห้องนะครับก็คือ มีนักเรียนมานั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มีปรับพื้นที่ก็คือ ขัดพื้นอย่างดีเลยนะนักเรียนสามารถนั่งกับพื้นได้เนาะ อันนี้ก็ถือว่านักเรียนได้มาฟังครู พูดก่อนนะฟังครูพูดก่อน สิบห้านาทีแล้วก็ให้นักเรียนเขียนสองข้ออีกสิบห้านาที วันนี้ครูจะพูดเรื่องอะไรที่ครูบอกนักเรียนเมื่อกี้ จำได้ไหม ครูจะพูดเรื่องนี้ ครูจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง ผจญมาร เรื่องพุทธประวัติตอนผจญมารนะครับ นักเรียนคนไหนที่ฟังไปแล้วอยากจะมาฟังอีกรอบหนึ่งก็ฟังได้โดยวิธีการฟังแบบไหนเปิดใน YouTube ห้องตัวเองนะปีที่แล้วมี YouTube แค่ตอนสอบอย่างเดียว แต่ตอนนี้มีตลอดเลยนะเพราะว่าครูขยันทำ YouTube นะครูจะเอาให้อเมริกาดูว่าตอนนี้ครูทำตลอดเลยทุกวันด้วย นะ YouTube ตัวนี้ เป็นยูทูบเบอร์นะจะต้องขยันทำ YouTube นะเสร็จแล้ว เราก็ จะได้มี ผลงานออกมานะ อาทิตย์ต่อไปครูจะพูดเรื่องผจญมารนะครับผจญมารมสองทับหนึ่งจะได้ฟังตอนนี้แหละผจญมารของพระพุทธเจ้าคืออะไร นักเรียน นักเรียนรู้จักผจญมารไหม ผจญมารก็คือพระพุทธเจ้าตอนเป็นเป็นพุทธเจ้าจะต้องมีมารมาผจญ ก่อนจะเป็นพุทธเจ้าได้นี้โอ้ย ต้องไปนั่งสมาธิอดข้าวอดน้ำ ตอนเป็นพระพุทธตอนยังไม่เป็นพุทธเจ้านั่งสมาธิอดข้าวอดน้ำ ทรมานสังขารอดข้าวอดน้ำ จนกระทั่งถึง ไม่ประสบผลสำเร็จเลย ทำยังไงจะประสบผลสำเร็จทำยังไงจะได้เป็นพุทธเจ้าจะต้องไปนั่งสมาธิอดข้าวแล้วก็นั่งสมาธิอดกั้นลมหายใจ กั้นลมหายใจทรมานตัวเองและกระทั่งถึง ทรมานสังขารหกปีจนผอม จนกระทั่งถึงมีพระอินทร์ มา มาบอก บอกว่าท่านทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ การที่จะได้เป็นพุทธเจ้าได้นี่ไม่ใช่ทำทรมานตัวเองอย่างนี้ไม่ถูก จะต้องทำใหม่วิธีใหม่เหมือนพิณสามสาย ดีดพิณให้ดูเอาพิณมาดีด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  ปรากฏว่าดีดพิณ ไม่ดังเลยเพราะว่าดินมันพิณมันหย่อนดังไม่ไพเราะเลยโอ้ยทีนี้บอกทำยังไงพระอินทร์บอกว่า ทำไม ดีดพิณแบบนี้ไม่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 ไพเราะก็คือบำเพ็ญเคร่งครัดไม่ดี ฮะบำเพ็ญหย่อนยานไม่ดีใช่ไหมหย่อนยานก็คือ บำเพ็ญแบบนี้ทำไม่ถูกหย่อนยานไม่ดีเอาแบบนี้ อ่าลองดูสิ เดี๋ยวจะทำใหม่นะ เอาพิณมาถึง ดีดพิณ เอาพิณแข็งเป๊กเลยอ่ะมันจะขาดเลยนะพิณแข็งเลยแข็งเป๊กเลยจะขาดแล้วแล้วก็ดีดดู โอ้โหไม่ไหวเลย ไม่ไพเราะเลยเพราะว่าพิณมันไม่ ไม่ดังไม่ดีเลยอ่ะ ปรากฏว่าพระอินทร์บอกว่า เหมือนกันกับบำเพ็ญเพียรเนี่ยถ้าเคร่งเกินไปไม่ประสบผลสำเร็จก็เลย ทำใหม่พระอินทร์บอกว่าเอาวิธีใหม่ ทำดีๆเลยทีนี้แบบกึ่งกลางเลย ทำพี่ทำอ่าทำอะไรครับทำพิณแบบ ทำพิณแบบพอดีพอดีอ่ะ ไม่เคร่งเกินไปไม่หย่อนเกินไป ทีนี้พระพุทธเจ้าได้ยินพระอินทร์อ่า ได้ยินพระอินทร์พูดไปงี้ก็ปฏิบัติตามคือให้พอดีเลยไป ฉันอาหาร ไปฉันอาหารแต่ก่อนที่อดอาหารมาหกปี อ่า กลั้นลมหายใจเข้าออกกลั้นกลั้นลมหายใจเข้าออกทรมานสังขารผอมแกร่งก็เลยมาทำใหม่ก็คือไม่ไม่ทรมานตัวเองก็เลยทำให้พระพุทธเจ้ารู้จักหนทางของการตรัสรู้ของการตรัสรู้ก็คือ พอดีพอดี ก็เลยหลังจากนั้นไปไปตรัสรู้อยู่ที่ใต้ต้นโพ รู้จักต้นโพไหม ต้นโพนี้ เป็นที่นั่งตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไปนั่งสมาธิอยู่ที่ใต้ต้นโพ นั่งสมาธิเปล่งปลั่งมากเลย มีมี กุลธิดานางหนึ่ง วางวางแผนจะไปบูชาพระเจ้า ในป่าก็เลยก็เอาข้าวมาทุปยาต เอาข้าวมาทุปยาตอร่อยมากเลยถึงข้าวมาทุปยาตนะถ้าพูดถึงข้าวมาทุปยาตทีไรครูคิดถึงหมอเลย หมอหมอหมอพิสัยเนี่ยนะ เพราะหมอชอบเตรียมขนมที่ครูชอบไว้ตลอด <laughs> เหมือนข้าวมธุปายาสเลยนะเรียน ประมาณ ประมาณสิบบาทนี่กินอิ่มเลย นะครูแกเคยรู้ใจครูแกก็เอาข้าวมธุปายาสไว้ให้ครูครูก็ไปซื้อกินตลอด ทีนี้นากุลธิดานางเนี้ยปรากฏว่าทำยังไง ปรากฏว่า ไป เดินไปในป่า ไปเจอต้นโพโอ้โห ไปเจอต้นโพข้าวปรากฏว่าไปเจอต้นโพแล้วก็ไปเจอ คนที่นั่งอยู่บนต้นโพอ่ะ โอ้โหรูปหล่อมากเลย ที่ไหนได้ ท่านเป็นใครหรือเลยถวายถวายข้าวถวายข้าวมาทุปยาตแก่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเปล่งปลั่งมากเลยพระพุทธเจ้าก็เอาไป ตอนนั้นยังไม่เป็นพระพุทธเจ้าหรอกกำลังตรัสรู้อยู่ก็เลยเอาไป ลอยน้ำ ฉันเสร็จรู้จักฉันไหม ฉันเสร็จก็เอาไปลอยน้ำบอกว่าถ้าเกิดว่าข้าพเจ้า จะเป็นพระพุทธเจ้าขอให้ถาดนี้ ลอยทวนน้ำไป ลอยทวนน้ำไปปรากฏว่าลอยทวนน้ำไปเลยอ่ะลอยทวนน้ำเลยไปเจอพญานาคพญานาคอยู่ใน แม่น้ำพญานาคตื่นขึ้นมา อ่ะ เรานอนมาตั้งห้าพันปี ก็หมื่นปีแล้วนี่ ใครไว้โอ้จะมีพุทธเจ้าเกิดอีกแล้วหรือ พญานาคนอนตั้งเป็นหมื่นปีพุทธเจ้าแต่ละองค์นี่หมื่นปีนะแต่พุทธเจ้าเรานี่ห้าพันปีนะ ตอนนี้สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดอยู่นะเหลืออีกประมาณสองพันกว่าปีก็จะครบห้าพันปี พญานาคบอกโอ้ยพุทธเจ้าเกิดอีกแล้วหรือ ทีนี้พอดีโอ้แบบนี้ข้าพเจ้าจะต้อง ไปหาพุทธเจ้าแล้วพุทธเจ้าเกิดแล้ว ทีนี้พอดี นางนางนี้ไปพูดคุยกับคนในเมือง บอกว่าเจอชายรูปหล่อมากเลย ชายรูปหล่อมากเลยใส่ชุด ใส่ ชุดอะไรไม่รู้จักใส่ชุดพระเนาะทีนี้เขาบอกว่าใส่ชุดพระ หลังจากนั้น พระพุทธเจ้า นั่งสมาธิอยู่มี พญามารมาผจญ พญามารก็คือ ใครตอบถูกบ้างใครเดาถูกบ้างเป็นใครครับ
พญามาร
พญามารก็คือมารถูกแต่พญามารตัวนี้ได้ข่าวว่ามีเทพบุตรสวยงามมากหล่อมากเลยนั่งอยู่ที่ใต้ต้นโพ หล่อหล่อ หล่อมากเลยไปบอกต่อๆกันอ่ะก็เลย ลูกของพระเจ้าแผ่นดินยกทัพมาเลยเออไม่ใช่ยกทัพมีคนมาส่งมีคนมาส่งแล้วก็ไปง้องอนกับใครไปง้องอนกับพระพุทธเจ้าบอกว่าฉันชอบคุณเนี่ยไปจีบพระพุทธเจ้า ไปจีบพระพุทธเจ้าว่าฉันชอบคุณนะคุณรูปหล่ออย่างนี้ไปอยู่กับฉันเถิดฉันจะให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน แทนพ่อของฉัน ไปเถิดฉันฉันพร้อมที่จะเป็นมเหสีทั้งสามคนเลย ลูกของพระเจ้าแผ่นดินมีกี่คน มีสามคน พร้อมที่จะให้เป็น พร้อมที่จะเป็นมเหสีพร้อมที่จะเป็นเมียของของท่านขอให้ท่านมามาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าพูดคำเดียวเลยนะพระพุทธเจ้าบอกว่า นี่เนี่ยแม่นาง อ่าคำเดียวนะ ประโยคเดียวประโยคเดียว <laughs> นี่เนี่ยแม่นาง เดี๋ยวก็หย่อนเดี๋ยวก็ยานั่นแหละที่คุณกำลังฟ้อง ร้องรำทำเพลงให้ฉันดูนี่คุณจะสวยตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวแหละเดี๋ยวคุณก็หย่อนก็ยุก็ยาแล้วไม่สวยแล้วพุทธเจ้าพูดประโยคนี้ปุ๊บ ทั้งหมดเลยอ่ะหย่อนหมดเลยยานหมดเลยเป็นคนแก่หมดเลยอ่ะ เทพที่อ่าลูกสาวของพระเจ้าแผ่นดินอ่ะเป็นคุณยายหมดเลยอ่ะ เป็นคุณยายหมดเลยเลยไปดูประวัติศาสตร์ดูในพุทธประวัติดูในตอนมารผจญอ่ะไปดูนะกดดูใน ยูทูบ อ่ะ ว่านี่ตอนมารผจญอ่ะ ย้อนยานเป็นคนแก่หมดเลยเกิดความโกรธโอ้โหแค่พุทธเจ้าบอกว่าอีกหน่อยก็เป็นคนแก่แล้วอ่ะพุทธเจ้าว่าอย่างนี้อ่ะ ทีนี้พอดีเกิดความโกรธไปบอกไปฟ้องพระเจ้าแผ่นดิน ไปฟ้องพระเจ้าแผ่นดินเข้า พระเจ้าแผ่นดินก็เลย สั่งเลยทหารมีเท่าไหร่ไปอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียวไปฆ่า ไปฆ่าคนที่ดูถูกลูกของข้าพเจ้าเนี่ย เอาให้มันตายเลยทีนี้ไปถึงรบทหารก็มีม้าก็มีไอ้พวกช้างก็มีธนูก็มี มีทุกอย่างพร้อมหมดเลยอาวุธครบมือไปถึงไปถึงที่พระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่อ้าวทหารยิง ยิงไปที่เทพที่พระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่ ยิง ยิงกระสุนยิงไอ้เนี่ยยิงอะไรนะยิงไอ้ ยิง ยิงธนูก่อนยิงธนู ไปปุ๊บไปเป็นธูปปัก ไปเป็นธูป ไปเป็นธูปปักเลยปักชะไปปักธูปเลยอ่าทหารยิงอีกเป็นดอกไม้ ยิงอีก เป็น ของบูชาทุกอย่างเลยมีแต่ของบูชาหมดเลยยิงไปเป็นของบูชาหมดเลยอ่ะนี่ทำให้ทำให้ อ่า พวกพญามารเกิดความแค้นจัดเอาอย่างนี้ พวกเราจะไปพากัน ไปจัดการเอามือไป ทำลาย ที่นั่งของของท่านไหม ทีนี้ คนที่เดือดร้อนตอนนี้คือใครแม่พระนางธรณี รู้เคยได้ยินชื่อไหมธรณีอ่ะแม่พระนางธรณีบอกโอ้เป็นหน้าที่เราเลยเว้ยเป็นหน้าที่เราแล้วเราจะต้องไปจัดการพญามารช่วยพระพุทธเจ้า นางธรณีนี้ไปยืนที่หน้าบัลลังก์ของพระพุทธเจ้าพอไปยืนที่หน้าบัลลังก์ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปบีบมวยผมเลย บีบมวยผมบีบมวยผมเลยบีบมวยผมและอะไรออกมาจากมวยผมใครตอบถูก น้ำออกมาโอ้โหทุกคนต้องว่ายน้ำตุ๊บปองตุ๊บปองหมดเลย <laughs> ว่ายน้ำกันหมดเลยช้างก็ว่ายน้ำหมดตุ๊บปองตุ๊บปองปรากฏว่าทุกคนพ่ายแพ้ยอมเลยอ่ะยอม <laughs> ยอมพูดยอมยอมพากันกราบหมดเลยนะพากันกราบหมดเลยอ่ะ พากันกราบพระพุทธเจ้าทุกคนยอมเป็น ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าหมดยอมพร้อมใจกันนับถือพระพุทธเจ้าหมด เรื่องพระพุทธเจ้าเยอะแยะเลยนักเรียนนักเรียนจะอยู่ใน YouTube นี่นักเรียนจะได้ฟังอย่างเต็มที่เพราะครูพูดอะไรนี่ครูจะต้องพูดอย่าง มีหลักฐานเนาะและนักเรียนก็เอาไปปฏิบัตินักเรียนจำได้ดีกว่านะ นักเรียนจำได้ดีกว่าอ่านหนังสือนะใครว่าดีกว่าจะอ่านไหม นักเรียนอ่านหนังสือนี่จำไม่ได้เท่าไหร่หรอกบางทีไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยจำแต่การฟังครูนี่จำได้ดีมากเลยสำหรับ คลิป YouTube นี้ ต่อไปก็จะเป็น ตอนที่สองคือให้นักเรียนเขียนสองข้อนะครับนักเรียนเตรียมตัวเขียนเลยนะ ครูส่งเข้าไปในกลุ่มนะ เดี๋ยวครูจะ ถ่ายทอดสดก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนอกสำหรับ